พอพูดถึงบิ๊กโจ๊กฮะตอนนี้เนี่ยมีคำสั่งให้ท่านออกจากราชการเอาไว้ก่อนใช่ไหมนะฮะแต่ล่าสุดฮะทีมข่าวก็ไปดูเว็บไซต์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทำไมคะ
ปรากฏถอดรูปบิ๊กโจ๊กออกไปแล้วฮะ
หือ
คือถ้าเป็นรองผบตรนะปกติในเว็บไซต์หน่วยงานราชการเนี่ยเขาก็จะมีทำเนียบผู้บังคับบัญชาทำเนียบผู้บริหาร
อืมๆ ค่ะ ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมฮะหายไปหนึ่งท่านตอนนี้เหลือบิ๊กต่ายอ่า
อา
พลตำรวจเอกกิตรัตน์เนี่ยนะครับเป็นรักษาราชการแทนด้วยนะมีท่านไกรบุญสดทรงซึ่งท่านเป็นจเรตำรวจแห่งชาติมีท่านสราวุธมีท่านธนาชูวงศ์ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่ารูปบิ๊กโจ๊กซึ่งเป็น
ค่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอาวุโสอันดับหนึ่ง
ค่ะ
หายไปแล้วในสี่ท่านเนี่ยตอนนี้ ที่จะเหลือเป็นแคนดิเดตถ้าตัดบิ๊กโจ๊กออกไปหนึ่งท่านก็จะเหลือแคนดิเดตแค่สามท่านก็คือบิ๊กต่ายท่านกิตรัตน์แล้วก็ท่านไกรบุญนะครับกับท่านธนาชูวงศ์เพราะว่าท่านสราวุธเนี่ยน่าจะเกษียณปีนี้แล้วก็จะขับเคี่ยวกันอยู่แค่สามท่านเท่านั้นเองทีนี้ฮะก่อนหน้าก็เคยมีผัง
อืม
หน้าที่ของรองผบตร
อ๋อ
คือรองผบตรเนี่ย จะมีอยู่เท่านี้เขาก็จะมีการแบ่งงานกันดูใช่ไหมครับเช่นงานบริหารป้องกันปราบปรามสืบสวนสอบสวนกฎหมายคดีมั่นคงและกิจการพิเศษงานจเรตำรวจงานอย่างงานจเรเนี่ยเป็นท่านไกรบุญทรงอยู่แล้วเพราะท่านก็เป็นจเรตำรวจแห่งชาติทีนี้งานมั่นคงกิจการพิเศษก่อนหน้านี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
บิ๊กโจ๊กไปไหนมาไหนตลอดเลยนะเวลามี่นายกเดินทางหรือใครเดินทางเพราะอะไร
อา ใช ท่านดูแลรับผิดชอบเรื่องนี้
ท่านดู ตอนนี้ชื่อเป็นพลตำรวจเอกธนาแล้วฮะ
เออ
เออแล้วไปดูเนี่ยนะครับในห้าด้านที่เหลือที่ไม่ใช่งานจเรตำรวจเนี่ยนะมีพลตำรวจเอกสราวุธบิ๊กต่ายนะครับมีท่านธนา ไม่มีชื่อบิ๊กโจ๊กแม้แต่งานเดียวเลยตอนนี้
อืม ค่ะ โอ้โฮ เปิดประเด็นร้อนขนาดนี้คุณผู้ชมคะ มาตามกันต่อนะคะ เพราะว่าคนที่มองว่าเรื่องนี้ สอง มาตรฐานหรือเปล่า แม้แต่ตัวบิ๊กโจ๊กเองนะคะ เรียกว่าช่วงนี้ร้องแหลกไปทุกหน่วยงาน
ครับ
ไปทุกองค์กร
เออ
ไปพาดพิงถึงหลายคนเหมือนกัน แม้แต่ตัวท่านนายกเองนะคะแต่